รุ่นใหญ่ครับพี่น้องเปียกนะเปียกน้ำออดยอดอยู่คน เออ เจอผมแล้วใหญ่เตือกอยู่ครับ นั่นครับ นั่นเจอผม นี่ครับ รุ่นพอดีครับสวัสดีครับพี่น้องมามารุ่นบ่วงยังมือโซ่ครับ มึงบรรยากาศครับผม มามาน้อมือนี้ครับไปครับไปรุ่นครับมาลุยครับมือนี้ อู้ลุยน้ำยามบ่วงครับ ใส่ไปฮึ เป็นไงพี่น้อง เรียบร้อยครับหมานครับมือนี้ นี่ รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ครับพี่น้องเปียกนะเปียกน้ำออดยอดอยู่คน เออเจอผมแล้ว เจอผมแล้วครับผมใหญ่ครับ อืม หนึ่งเต็มแล้วครับเต็มแรกครับเต็มแรกของปี โอ้ยังท่านยังอยู่ครับ ขออนุญาตเอากันเด้อครับแป๊บหนึ่งครับผมรอยครับพี่น้อง นี่ครับแต้มแรกของปีครับเปียกน้ำอ่อนยอดอยู่น้ำให้หน้าครับผม บรรยากาศครับ ตัวเดียวนี่เขาสองหลังเลย ก็แล้วสงสัยเป็นหลากไปครับ สงสัยเป็นหลากไปครับผม นี่ครับ อืม ไงอยู่ครับไปต่อครับไปหลังต่อไปครับผม เข้ามาดูครับผม หืม ปาดคือตำบ่วง มุนสนั่นปั้นพื้นเลยพี่น้องพุ่น เมืองครับ ตำพุ่น ตำโมโหดครับ หนูหน่อยว่าหลังนี่ก็ตำครับ อืม ผมอยากเป็นหนูหน่อยอยู่ครับ ฮะมันเป็นหยังครับ ใส่ตัวครับผม ลมแห้งในทางนี้ หนูหน่อยครับ ตำบ่วงเนี่ย หลังอันข้างในมันครับยังยังอยู่ครับผม ไปต่อครับ รุ่นหลังต่อมาทั้งพี่ครับ ดูนั่นพี่ครับพี่น้อง นี่ นี่มองคุ้มใส่กัน มองคนดงกันแท้เนี่ยสิครับ ตัวกันแท้ครับ เฮ้ยเฮ้ย เตรียมหนึ่งครับเตรียมหนึ่ง โอ้ยรุ่นลูกครับ ลูกเพื่อนครับพี่น้อง ว่าลูกเราก็ใหญ่เตือกอยู่ครับ นั่นครับ นั่นเจ็บผมแล้ว อืม รุ่นพอดีครับ <laughs> กำลังเป็นหนุ่มครับ เตรียมสองครับ เออ เตรียมสองเตรียมสอง อันนี้ตัวนี้ครับ เตรียมสองลูกปี นั่นครับสงสัยเมียกับลูกครับสองตัวนี้ นี่ครับ เขาห่วงผมเลย อืม หมันสองครับเมียน้ำครับเมียกับลูกครับผม คุณครับเบิ่งบรรยากาศครับ ของเตรียมครับวันนี้ ไปตัวครับแล้วไปตัวรุ่นเมืองของผมครับ หมันบ่ครับ สองแต้ม นะครับผมมารุ่น หลัง ต่อมาครับ ใส่ ใส่ว่างนี่นะครับผม หืม มันหยังนี่ โอ้ย เตรียมหนึ่งครับพี่น้อง รุ่นลูกครับ นี่ครับ รุ่นพอดีครับรุ่นมอใหญ่ครับผม อืม ตรวจเบอร์สิบสามรายการอยู่เว้ยครับ นี่ครับ กำลังเป็นเบา ไปต่อครับผม บ่วงครับผม หืม คือต่ำของผมล่มบ่วงผมล่มจังซี่นี่หนูเลยแท้ๆเลยนี่ อืมบ่โหดจ้ะ เดี๋ยวมาเลี้ยงมาเกี่ยมือครับ ไปต่อครับผม บรรยากาศตรงหน้าครับยามมื้อเช้าอากาศดีครับ หลังสุดท้ายครับ ใส่ไปเที่ยวเลย หลังนี่บ่ฮูด นี่เบิ่งได้เลยครับนี่ ตำอยู่นี่แต่บ่ฮูดแนวนี่ครับโอ้ย บ่ฮูดเลยครับผม ไปต่อครับผม งานมื้อนี้ครับผม ได้เมียหนึ่งครับ ได้ลูกก็อีกสองครับผม ก็นั่งเป็นบ่าวตัวนี้ยังวันได้ตายครับ ครับเขาบ่วงครับมื้อนี้ สามเตรียมครับมื้อนี้ มานะครับพี่น้อง